รถขนของเจ้านายบอกว่ากินน้ำมันกว่าคันอื่น อ่า พี่คนขับบอกว่าขับแล้วหงุดหงิดมากคันนี้ไม่หงุดหงิดได้ไงอินเตอร์แตก นี่ แตกสองข้างเลย ลมรั่วเลยนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คราบน้ำมันรั่วซึม ช่าง test อัดลมแล้ว อ่า แล้วดูสภาพกรองโซล่า ไม่ต้องพูดถึง อ่า เดี๋ยวตอนแรกเจ้าของบอกว่าจะลองเช็คราคาศูนย์ก่อน ผมบอกว่าเปลี่ยนศูนย์ก็แตกพี่ เพราะว่ามันเป็นตัวประกบแบบนี้ อ่า แล้วก็เหตุผลที่มันแตกเนี่ย ผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันแตกเพราะกรองตัน บางคนก็งงว่ากรองตันแตกได้ไง แต่ผมอธิบายหลักการไปแล้วว่ากรองตันมันจะแตกได้ยังไง อ่า คันนี้กรองเนี่ยสกปรกมาก แต่ว่าเจ้าของยังไม่เปลี่ยน สรุปเดี๋ยวเป่าไปก่อนนะโอเคได้ไม่มีปัญหา อ่า ส่วนตัวนี้เปลี่ยนฮีเตอร์เปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำมันทั้งหมด ล้างคอยดี เปลี่ยนกรองโซล่า อ่า แล้วก็เช็คไฟล์ remap เพราะว่าคนขับเก่าเขาไป remap มา แต่ปัญหาเลยเนี่ย พี่ที่คนขับใหม่เขาบอกว่า ขับแล้วหงุดหงิดมาก แล้วขับแล้วกินน้ำมัน ลูกพี่ก็บอกว่าทำไมไม่ขับเบาๆ ผมก็เลยอธิบายแทนพี่เข้าไปว่า ขับแบบไหนก็กิน ถ้าอินเตอร์รั่วอยู่ ถ้ารถมีปัญหาอยู่ขับยังไงก็กิน แล้วพี่เขาให้แก้ remap ผมบอกว่ายังไม่ต้องแก้ ถ้าอินเตอร์รั่วอยู่ แก้ไปก็ไม่มีผล เผลอๆจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ อ่า คือยังไงเราต้องแก้รถให้สมบูรณ์ก่อน remap ไว้ที่หลังเลย อันนี้ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวแก้ตามที่คุยกันเนี้ย แล้วก็ remap เนี่ยเดี๋ยวเช็คให้ ถ้าสมมติดูดไฟล์เช็คได้ แต่ถ้าดูดเช็คไม่ได้ก็เช็คไม่ได้ โอเค